ตอนนี้เราเข้าขอนแก่นหรือยังคะ เข้าแล้วใช่ไหม มหาลัยขอนแก่นค่ะ ไม่แน่ใจยังไม่เห็นป้าย แต่ว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเพื่อนๆ
เข้า
วันนี้เรามาฟัง ที่มาของชื่อจังหวัดขอนแก่นกันดีกว่านะคะ เหตุที่เมืองนี้มีนามว่าเมืองขอนแก่นนั้น
ที่เที่ยวขอนแก่น โรงแรม
ได้มีตำนานแต่โบราณเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ก่อนที่
จุด
เพียเมืองแพนจะอพยพไพร่พล
ชมวิว สวย
มาตั้งบ้านตั้งเมืองขึ้นนั้น ปรากฏว่าบ้านขามหรือตำบลบ้านขามอำเภอเมือง เมืองน้ำพองปัจจุบัน ซึ่งเป็นเขตแขวงร่วมการปกครองกับบ้านซีโลมนะคะ มีตอมะขามขนาดใหญ่
ไปทางไหนนี่
ที่ตาย ไปหลายปีแล้วนะคะ กลับมีใบงอกงามเกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง แล้วก็หากผู้ใดไปกระทำมิดีมิร้าย หรือดูถูกดูหมิ่น ไม่ให้ความเคารพยำเกรง ก็จะมีอันเป็นไปในทันทีทันใดนะคะ เป็นที่น่าประหลาดของอ่า ผู้คนเหล่านั้นนะคะ ดังนั้นชาวบ้านชาวเมืองในแถบนั้นจึงได้พร้อมใจกันก่อเจดีย์ครอบตอมะขามนั้นเอาไว้นะคะ เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชานะคะ ของคนทั่วไป พร้อมกับได้บรรจุพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เก้าบทเข้าไว้ในเจดีย์ตอมะขามนั้นนะคะ แล้วก็มีชื่อเรียกว่าพระเจ้าเก้าพระองค์นะคะ เจดีย์ที่สร้างในครั้งนั้นเป็นรูปปราง หลังจากได้ทำการบูรณะใหม่ นะเมื่อราว ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานั้น จึงได้เปลี่ยนเป็นรูปทรงเจดีย์แล้วก็มีนามว่าพระธาตุขามแก่นนะคะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะคะก็ อย่างเช่นพระมหาธาตุแก่นนคร ตั้งอยู่ภายในวัดหนองแวง พระอารามหลวง ถนนกลางเมืองนะคะ แล้วก็ อนุสาวรีย์พระนครศรีบริรักษ์ ตั้งอยู่ที่สวนเจซี ถนนรอบบึง พระนครศรีบริรักษ์ นะคะ น้ำส่างสนามบิน นะคะ ตั้งอยู่บริเวณถนนหน้าศูนย์ราชการ ตรงข้ามโรงเรียนสนามบินด้านทิศเหนือนะคะ แล้วก็ศาลหลักเมืองนะคะ คือเป็นเมืองเก่า เป็นศาลหลักเมืองหรือ บือบ้านที่เท้าเพี้ยเมืองแพน ได้ตั้งไว้ณบริเวณใจกลางหมู่บ้าน หรือศาลหลักเมืองขอนแก่นนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือพระธาตุขามแก่น พระธาตุขามแก่นตั้งอยู่ที่วัดเจติยภูมิ บ้านขามหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านขาม อำเภอเมืองน้ำพองนะคะ แล้วก็บึงละเลิงหวาย อำเภอพล บึงละเลิงหวาย อำเภอพลนะคะ เป็นบึงขนาดเล็กที่เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าละเลิงหวาย และเป็นที่กราบสักการะของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ปราสาทเปือยน้อยนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเปือยน้อย เป็นปราสาทศิลปะขอมโบราณผสมระหว่างศิลปะเขมรแบบ แบบบาปวนแล้วก็แบบนครวัด ต่อมาก็จะเป็นนาหลังหมู่บ้านทุ่งน้อย นาเช้าสุกนะคะ เป็นทุ่งนาบริเวณกว้าง อยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้านทุ่งน้อย ตำบลลอมคอม อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะคะ ต่อมาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่เจ็ด ขอนแก่นนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกสิกรทุ่งสร้าง เป็นสถานที่ที่เก็บรักษาการจัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ ที่เป็นของแถบอีสานตอนเหนือ ต่อมานะคะ หอศิลปวัฒนธรรมและอาคารศูนย์กาญจนภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นแหล่งแสดงศิลปะพื้นบ้านและเป็นแหล่งที่จัดแสดงนิเทศกาลต่างๆ ต่อมาก็คือโฮงมูล มังเมืองขอนแก่นนะคะ จะตั้งอยู่ณบริเวณชั้นล่างอาคารสาธารณะ สองพัน ปี บึงแก่นนคร เทศบาลนครขอนแก่นนั่นเองนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์นะคะเพื่อนๆ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมหรือใครที่อยู่ไม่ไกลจากที่นั่นก็สามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้นะคะ แล้วนะคะก็มีสถานที่นอกเหนือจากที่กล่าวมานี้นะคะอีกมากมายนะคะที่เรานะคะหรือผู้คนที่อยู่ในแถบนั้นสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะ ส่วนน้ำปั่นนะคะไม่มีเวลาเยอะนะคะก็ไปได้แค่นั้นนะคะ ถ้ามีแล้วก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากจะไปเยี่ยม ชมแล้วก็เที่ยวเมืองจังหวัดขอนแก่นแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่จังหวัดขอนแก่นอีกแน่นอนนะคะ ก็วันนี้เรื่องราวของจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆอนอกเหนือจากที่น้ำปั่นมาพูดนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ดูแล้วก็ชมข้อมูลข้างล่างได้นะคะถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะถามสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่นนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกน้ำปั่นได้นะคะแล้วถ้าน้ำปั่นนะคะพูดข้อมูลเหล่านี้ไม่ถูกต้องยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากมีข้อแนะนำหรือ คำแนะนำใดๆนะคะก็สามารถแนะนำน้ำปั่นมาได้นะคะสามารถเขียน คอมเมนต์บอกน้ำปั่นได้นะคะ ก่อนที่จะจบนะคะเพื่อนๆน้ำปั่นมีคำขวัญประจำจังหวัดขอนแก่นมาพูดให้ฟังด้วยนะคะ พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรแน่สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก นี่ก็คือคำขวัญ ของจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปที่จังหวัดขอนแก่นกันนะคะก็ได้บรรยากาศนะคะ สวยๆนะคะแต่บอกได้ว่าร้อนมากๆนะคะเพื่อนๆบางช่วงบางตอนเราก็จะแวะ นะคะจอดไป ทานอาหารไปเข้าห้องน้ำนะคะ เอาจริงๆเลยนะคะว่าร้อนมากๆเลยนะคะ ก็คืออาคิดว่าจะไม่ร้อนขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็จะประมาณสี่สิบสององศานะคะเพื่อนๆ เห็น เห็นในในมือถือนะคะว่า สี่สิบสององศานะคะก็คือร้อนได้ใจจริงๆนะคะ
เลี้ยวตรงหรือเปล่าเลี้ยว
ตรงค่ะไม่ใช่ยูเทิร์น
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเค มาแล้วนะคะ เราก็เลี้ยวขวา ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นบ้านที่ดารา ประเทศไทยของเราเยอะมากๆเหมือนกัน อุ๊ยตัวเองอย่าข้ามมานะลูก ไปตรงตามถนนนี้ใช่ไหม
ไปทางขวาค่ะ
ไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าว นึกว่าหมู่บ้านนภาลัยมาที่นี่
อาจจะมีทุกที่
ใช่ เราก็จะ ถ่ายภาพบรรยากาศ บนรถนะคะ นี่สุภาลัยจริงๆด้วย เขาออกมาประมาณแปดโมงแบบ แปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งประมาณสองชั่วโมงแสดงว่าร่วมเดินทาง ก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง นั่นแหละ ร่วมเท่าไหร่ว่า แต่ว่าครึ่งชั่วโมงเรานั่นแหละ ก็ ที่